แข็งแรงอ่ะกูเป็นคนแข็งแรงกูเป็นคนมีเสน่ห์กูเป็นคนที่แบบ ตรึงคนได้อ่ะ ด้วยแบบว่าจริงๆไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า outstanding นะ ไม่ได้เป็นคน outstanding นะกู๊ดอ่ะ แต่ว่าด้วยการแสดงกูด้วยความเข้าใจ ด้วยน้ำเสียงด้วย การชอบที่จะทำแบบนี้แล้วกูก็ทำได้ขึ้นมาแล้ววีคนี้เห็นชัดมากเลย นะคะ ที่ทำให้แบบมีแล้วอะเกิดขึ้นแล้วอะ ดีใจด้วยนะแล้วอย่ามา drop นะ drop เมื่อไหร่โดนอัดทันที นะ ค่ะ ส่วนน้องมิกดูคิดเยอะไป week นี้ น้องมิกเลย ภาพน้องมิกเลยยังไม่ค่อยชัด ถามว่าเก่งไหมหนูยังเป็นคนเก่งของครูเป็ดนะลูก จริงๆครูเป็ดยังเชื่อว่า หนูเป็นคน น่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเสียงดีหนูถึงได้เข้าบ้าน AF มาได้หนูเป็นคนที่มีอะไรในตัว แต่พออยู่ไปอยู่มาหนูเป็นคนที่รอบคอบคิดเยอะมีหลักการไปนิดนึงมันทำให้ทุกอย่างแบบ หนู ในวีคเนี้ยมันทำให้ แววตาไปที่โบไปที่กูดเพราะเขาอย่างนี้มาเลยเขาอย่างนี้มาเลยเขาแบบ เขาอย่างนี้มาเลยแต่น้องมิกวีคนี้น้องมิกไม่มีแบบนี้แต่น้องมิกมีวีคที่ผ่านมาแปลว่ากราฟหนูเริ่มอย่างนี้ด้วยวีคนี้หนูคิดเยอะครูเป็ดว่านะหนูอาจจะสับสนว่าเอ๊ะฉันจะสวยดีเอ๊ะฉันก็ไม่ใช่คนฉัน นึกออกป่ะ ครูเป็ดไม่รู้ว่ามิกคิดอะไรอ่ะ แล้วมันก็เลยมองไม่ออกมันมองไม่ชัดมันเห็นแต่ความ พยายามความเก่ง แต่มันยังมองไม่เห็นว่า เสน่ห์อยู่ตรงไหน ด้วยแบบเนี่ย มิกคิดอะไรอะวีคที่ผ่านมา
ก็คิดอย่างที่คุณเป็ดบอกเลยค่ะว่าแบบ คือเฮ้ยมันจะเซ็กซี่ดีไหมหรือมันจะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบคิดเยอะไปหน่อย
มันไปสงสัยตัวเองใช่ไหมเอ้ยเราจะเซ็กซี่ไหมเรา
มันเลยออกมาก็เลยแบบ ใช่
ทำแล้วเราจะขำไหมเพราะเราไม่เคยทำ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยซะ ต้องทำเลยอะมิกทำได้อะ เนี่ยเห็นไหมมิกคิดอย่างเงี้ยแค่คิดนิดเดียวนะ มันไปกลบเลยนะแล้วครูเป็ดอยาก นี่เขาก็สู้กับตัวเองไงนี่ก็สู้กับตัวเองไง น้องมิกก็ต้องสู้กับตัวเองแล้วมันจะกลายมาเป็นสู้กันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วจะทำให้ทีมดีขึ้นไหม ทีมดีขึ้นไหมคะทีมดีขึ้น ครูเป็ดเต้นอ่ะครูเป็ดเต้นอ่ะครูลี่ครูเป็ดก็อยากสู้กับครูลี่ว่าเด็กกว่านี่ออได้ นึกออกว่าอ๋อเด็กกว่านี่ได้อยากสู้นี่ก็อ๋อประสบการณ์เยอะกว่านี่ได้มันทำให้โชว์มันขึ้นมาอีกอ่ะ แล้วด้วยคนเต้นรำเนี่ยเขาชอบที่จะมองสมมติว่าเวลาตั้งแต่เด็กๆละ เรียนอย่างเงี้ยยกขาปุ๊บวันนี้ยกขาได้แค่นี้อุ้ยอีข้างหลังมันยกขึ้นสูงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนกลับไปบ้านฉีกขาใหญ่เลย <laughs> มาสู้กับเขาพรุ่งนี้ยกขาขึ้นไปอีกคือแบบเรามีเป้าหมายที่แบบว่าเราอยากจะเป็นที่หนึ่งของครูอ่ะ เราอยากจะเป็นที่หนึ่งของครูในชั้นเรียนอ่ะ หันกลับไปข้างหลังหมุนได้3 รอบเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเกินกว่ามันรอบหนึ่ง <laughs> บอกว่า ครูก็จะชอบครูก็จะแบบอุ้ยวาสนาเก่งจังเลยโอ้โหเราชอบดีไม่ดีไม่รู้ว่าเอาครูชมไว้ก่อน กลับไปหมุนติ้วติ้วติ้วอะไรอย่างเงี้ย ทำไม่ได้เอาแป้งมาโรยพื้น หมุน <laughs> คือด้วยความเป็นเด็กและด้วยความที่อยากจะให้ครูชมด้วยความที่อยากจะเป็นคนเก่งที่สุดในชั้น มันไม่ได้ไปแข่งกับเขานะจริงๆคือแข่งกับตัวเอง แข่งกับตัวเองจริงๆแล้วมันจะเกิดจากการที่ มีแรงผลักดันให้กับตัวเองแล้วเราก็จะไม่งงด้วยเราจะตัดความงงออกไปเลยว่าฉันสวยหรือเปล่าก็ขอเอาเก่งไว้ก่อนขอให้ครูชมไว้ก่อนอย่างเงี้ย มิกต้องตัดเรื่องนั้นออกไป มิกต้องเอาให้แบบว่าอ๋อโจทย์นี้เหรออ๋อเพลงนี้เหรอเซ็กซี่เหรอไม่รู้ล่ะทำไม่เป็นแหละแต่อยากให้แบบคนดูเขารักอะอยากให้คนดูเขาแบบ ปลื้มในเราอยากให้ครูชมอะอยู่ในคลาสวันจันทร์เนี่ยคนดูเยอะแยะเนี่ยครูชมคนหนึ่งคนได้ยินกันตั้งเยอะแยะเนี่ยโอ้โหเราภูมิใจอะเราไม่ใช่มาชมกันสองคนนี่ใช่ป่ะคนฟังภูมิใจอุ้ยในเน็ตขึ้นพบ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 อย่างเงี้ย แต่เราก็รู้กันสองคน ว่า เราทำเพื่อเราเอง ใช่ไหมวีคนี้และวีคต่อไป จะไม่เห็นภาพนี้อีกแล้วใช่ไหมน้องมิก
ค่ะ
นะคะหนูทำได้ หนูทำได้จริงๆนะมิกสวยมาตั้งแต่วีคเพลงที่ใส่เกาะอกอะ วีค2ยังไงอะ
วีคแรกที่ร้องเพลงช้าของ
เพลงช้าที่ใส่เกาะอกที่บอกว่า
วีคแรกหนึ่ง วีคหนึ่งวีคแรกเลย
นั่นแหละคือสวยมาตั้งแต่วีคนั้นแล้วอะ
วีคนั้นเท่มาก
เนี่ยพอมางงนะจริงๆพอมางงนะมันก็แผ่วอะ
แบบ
เฮ้ยยิ่งทำยิ่งต้องไม่แผ่วรู้ป่ะ นะ นะคะ
มิกเป็นคนตั้งใจอ่ะเราสอนอะไรแล้วมิกหัวไวแล้วเราสอนแล้วก็ทำได้เร็ว
ด้วยลุคหนูเนี่ย
ขาดแค่แบบความมั่นใจ
ใช่ด้วยลุคหนูเนี่ยคือคนที่เขาดูว่าคือคนชอบหมั่นไส้คนมีความมั่นใจนึกออกป่ะคนมันชอบหมั่นไส้อะแบบมั่นใจหมั่นไส้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอรู้จักมิกแล้วแล้วรู้ความตั้งใจของมิกแล้วรู้วินัยของมิกแล้วเนี่ย คือหลงรักเลยอะ คนที่แบบว่าการที่เราชอบการพัฒนาตัวเองด้วยไงเราจะชอบคนมีวินัยแล้วเราจะหลงรักคนแบบนี้คือไม่ใช่แบบว่า แบบสวยเลิศมั่นใจแต่ไม่มีวินัยง่อยๆแบบว่าไม่มีวินัยเลยแล้วไม่รู้ว่าจะจัดการกับตัวเองยังไงแล้วไม่ได้เป็นที่รักของใครมันก็ไม่มีเสน่ห์นึกออกไหมแต่มิกมีหมดเลยเพียงแต่วีคที่ผ่านมามิกสับสนว่าฉันสวยจริงเหรอฉันสวยเซ็กซี่ยังไงฉันไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยมัน นิดเดียวเองอะ มิกก็เลยโดนคุณนายนี่ ปาดหน้าไปซะแล้ว <laughs> คุณนายกู๊ด <laughs> เนาะ เนี่ยตอนนี้โดนเขาปาดหน้าไปแล้วนะ ยอมได้ไหม เราก็ต้องปาดกันไปปาดกันมาแล้วมันจะทำให้ทีมแข็งแรงแล้วมันจะรู้สึกว่านี่แหละคือการแข่งขันกับตัวเอง ไม่ใช่แข่งขันกับใครเลย เฮ้ยยอมได้ที่ไหนใช่ไหม นี่คนหนึ่ง โอ้ฉันสวยเหรอโอ้ ฉันสวยโอ้ <laughs> กรีนอ่ะเป็นคนสวยมากรู้ไหม บนเวทีแต่หน้ากรีนอ่ะ โอ้หนูไม่สวยหรอกหนูไม่สวยหรอกหน้ากรีนเป็นอย่างนี้จริงๆนะ โอ้ อย่ามาชมหนูหนูไม่สวย <laughs> เหมือนมิกเลย กรีนก็เหมือนมิกเลย
กรีนเป็นคนที่เต้นและลายสวยนะ
ลายสวยเป็นคนเต้นลายสวย
เป็นคนเต้นสวยนะ
เป็นคนลายสวยเป็นคน
แล้วก็ทำได้ด้วยแต่จะชอบคิดว่าอุ้ยฉันทำไม่ได้ทำไม่สวยหรอกหรืออะไรประมาณนี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆทำออกมาแล้วสวยนะ
อะไรนะกรีนร้องว่าอะไรนะ
แต่แค่หน้า
ที่ออกมา word แรกอย่ามองตรงนั้นน่ะ
แล้วมองอะไรกัน
แล้วมองอะไร
กรีนออกมาอย่างนี้นะ แล้วมองอะไรกัน แต่ว่าฉันไม่ได้สวยอย่ามามองฉันกรีนไม่ได้บอกว่า
อ๋อไม่ได้เชิด
กรีนไม่แบบอย่างนี้อะแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจดีๆแล้วยิ่งแบบว่าถ้าแบบ โอ้โหสวยนะแต่หน้าเนี่ยแบ๊วมากเลยนะบอก โอ้ฉันก็ทำไปงั้นแหละ <laughs> ฉันก็คุยทำก็ทำคือท่ากับหน้ามันต้องมาในอารมณ์เดียวกัน แล้วทั้ง3คนเนี่ยทั้ง5คนเนี่ยมันจะ Amazing มากกว่านี้นึกออกป่ะจะบอกว่า จะหมดเลยอ่ะมันจะมากันหมดเลยอ่ะ แค่นี้เอง นิดเดียวเอง ทุกอย่างดีหมดเลยเหลือแต่ความเข้าใจตัวเองนั่นแหละ นะคะ น้องพริ้ง น้องพริ้งเนี่ยเป็นคนที่ มีความอดทนและชอบกดดันตัวเองเกินไป นึกออกปะ คือเก่งในเรื่องของความทนน่ะความอึดน่ะ แต่เป็นคนที่ชอบกดตัวเองอ่ะ แต่พอบนเวทีแล้วหนูก็ไม่ยอมใครเหมือนกันไงเพราะหนูก็เจ๋งเหมือนกันนะหนูก็คิดอย่างนี้ไงแล้วก็ชอบด้วยไง แต่ด้วยความที่เราคิดว่า หนูเป็นคนที่ชอบถ่อมตัว หนูเป็นคนที่ชอบ กดดันตัวเองพอถึงเวทีที่หนูต้องผลักตัวเองออกมาอย่างที่หนูทำเนี่ย ความรู้สึกนั้นมันยังไม่ลบออกไปอ่ะ แล้วมันทำให้ความสดชื่นสดใสมันไม่มีมาในแววตาเลยอะ นึกออกไหมจริงๆหนูเป็นคนเก่งนะคะเสียงเพราะเป็นคนเก่งเป็นคนที่เต้นได้ด้วย แต่ความที่หนูชอบกดดันตัวเองอะ มันเลยแบบ นี่สับสนกับความสวยฉันสวยหรือเปล่านี่ฉันจะเซ็กซี่หรือเปล่าสับสนนี่เป็นคนที่ชอบแบบว่า ฉัน คือตัวเองรู้ว่าตัวเองมีของนะแต่เป็นคนที่ชอบกดดันตัวเองแล้วมันก็ทำให้กลบทุกอย่างบางอย่างอยู่บนเวทีออกไป พอกลบไปปุ๊บ พอขึ้นมามันไม่อัตโนมัติละเพราะสิ่งที่อัตโนมัติเนี่ยมันไปเกิดก่อนคือกดดันตัวเองเพราะฉะนั้นพอน้องพิงค์ขึ้นเวทีปุ๊บ น้องพิงค์พอน้องพิงค์จะทำเซ็กซี่ขยี้หัวมันก็จะเหมือนกับว่า <laughs> เดี๋ยวน้องลี่ทำท่าเซ็กซี่ขยี้หัวท่าน้องพิงค์สิ
ทำได้ น้องพิงค์ทำให้ดูสิอีกทีนึง
<laughs> น้องพิงค์อ่ะมีความเป็นเซ็กซี่นะขยี้หัวโอ้โหขยี้นะ
ทำยังไงคะ ทำปากเพเยอะอะไรเงี้ย
แต่น้องพิงค์แบบ
ไม่แต่
น้อง ด้วยอารมณ์